60 โครน 40 โครนเนี่ย 60 โครน ยังลดกันอยู่เพียบเลยนะคะ เครื่องสำอางลดราคาค่ะ ตอนนี้แม่นุชก็อยู่ในร้านเอเซียนะ เด็กกับขนม สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนล คุณแม่ขานะคะแม่นุชกำลังจะออกไปข้างนอกค่ะ จะไปห้างแถวแถวบ้านนะคะ จะไปซื้อของกินแล้วก็ขนมสำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็จะพาไปส่อง จะไปดูร้าน H&M ที่ห้างนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาปิดตัวไปแล้วหรือยังนะคะ ที่แม่นุชเคยทำคลิปให้ดูว่ามีเสื้อตัวละ 10 กว่าบาท 30 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวแม่นุชจะพาไปส่อง ไม่แน่ใจว่าเขาปิดร้านไปหรือยังนะคะ แม่นุชจะขึ้นรถเมล์รอบ 12:37 นะคะ เที่ยง 37 นาทีจะไปกับสาวน้อย วันนี้สาวน้อยไม่ได้ไปโรงเรียนอนุบาลค่ะ หรือว่าบาร์นฮาเกนในภาษานอร์เวย์ วันนี้เขาหยุดวางแผนการเรียนการสอน แต่ว่าคนโตไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวตามแม่นุชมาจ้า Let's go ไปแล้วลูกปะมาเร็วไป Let's go โอ้ยมาม่าจะล้ม ของก็ยังลดอยู่นะคะ มากับลูกก็จะวุ่นวายวุ่นวายไม่ค่อยมีเวลาดูอะไรนะคะ ก็ยังลดอยู่ ของยังตรึมค่ะ ไปไหนล่ะ ไปทางนู้นเหรอ เครื่องสำอางลดราคาค่ะ นี่ เพียบเลย 60 โครน 40 โครนเนี่ย 60 โครน ยังลดกันอยู่เพียบเลยนะคะ ไม่ได้ถามเขาว่าวันสุดท้ายวันไหนนะคะ ก็ยังลดให้ลูกอยู่ไหนล่ะ มากับลูกเนี่ยไม่ดูอะไรหรอกดูลูก <laughs> ดูลูก ดูลูกสิมากับลูกอ่ะ 50 โครน 107 บาทอ่ะ H&M ไปไหนล่ะ นี่ ของถูก ก็ยังมีของเยอะอยู่นะ 20 โครน 70 บาทค่ะ นี่ ยังมีเพียบอยู่ อันนี้ก็แค่ 60 โครน แต่มนุษย์ไม่ได้อะไรค่ะ มากับลูกไม่มีเวลาเลือก ของสวยๆเยอะเลยล่ะลูก
Jeg kjøpte denne.
เยี่ยไม่หยำไม่เอาซะฮะไป
Jeg hadde ikke den.
Ja. Vi går nästa butik.
Vi?
Vi kan ikke se.
Kan vi bare se vi i dag? ตอนนี้แม่นุชก็อยู่ในร้านเอเซียนะคะนี่ พริกนะคะ โลละ109โครน ผัก โซนนี้เป็นนี่ผักไทยจ้า อยู่ร้านแขกค่ะ หลากหลายนะคะ มา Shopping กับคนสวยนี่ก็จะเป็นโซนผักไทยค่ะ ใบตองนะคะ เด็กกับขนม ไปดูหาแดน ซัน เอาใส่ตะกร้าไป เนาะ
Den er min, den er
Ja.
Der er en.
En til dada, san.
En til
Ja. โซนนี้ก็จะเป็นชาทั้งโซนเลยนะคะ Hi ผู้ช่วยของมนุษย์ โซนนี้ก็จะเป็นชา นี่ ชาตัวนี้ที่มนุษย์ชอบกิน นี่นะคะ อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ มีจักรด้วยราคาน่าสนใจ มนุษย์มีจักรเก่าๆใช้งานนานแล้ว นี่ บราเธอร์ ให้จามันตา
Nei.
ของที่ซื้อมาไม่ซื้อเยอะค่ะ เพราะว่าขึ้นรถเมล์ เดี๋ยวต้องไปรับลูกคนโต ผู้ช่วยมนุษย์ Hei.
Skal jeg se på TV?
Se på TV igjen. โอเค มาแวนตาค่ะ โอเค พาสาวน้อยแวะตรงนี้ก่อน นางจะวิ่งไปดูทีวี เป็นตรงที่เล่นเด็กค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นของที่แม่นุชได้มานะคะ ได้มาจากร้านเอเซีย ได้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ ไม่ได้ซื้อเยอะ
TV med deg.
นายไปสิไป สาวน้อยแวะมาถาม ไม่ได้ซื้อเยอะค่ะ เดี๋ยวก็นี่มานั่งรอเวลารถเมล์นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นท่ารถเมล์ เป็นป้ายรถเมล์นะคะ ตรงข้ามก็จะเป็นสวนน้ำค่ะ ตรงนี้ก็ห้างก็จะอยู่ใกล้ๆป้ายรถเมล์พอดี อันนี้ก็จะเป็นสมบัติแม่นุชพลุงพลังนะคะ นี่ค่ะแม่นุชก็นี่พาสาวน้อยเล่นรอเวลารถเมล์ เพราะว่าอีกนานเหมือนกันกว่ารถเมล์จะมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เล่นของเด็กๆ ข้างหลังก็จะเป็นป้ายรถเมล์เหมือนที่แม่นุชถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ ของก็จะนี่ นั่งรถเมล์มาค่ะ นะคะ ถึงบ้านแล้ว พร้อมกับเด็กงอแง2คนค่ะ ไม่ใช่2คนสิ คนหนึ่งนี่ ถึงบ้านแล้ว เด็กหลับบนรถเมล์
Spennende ค่ะ
อะอะไรลูก ถึงบ้านแล้ว กว่าจะถึงทุลักทุเลค่ะ ยังไงมนุษย์ก็ฝากไว้นะคะสำหรับช่องคุณแม่ขาแล้วก็คุณแม่ขาชาแนลค่ะ เพื่อนๆแวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ ก่อนจากไปก็สามารถกด following แล้วก็กด subscribe ให้มนุษย์ด้วยนะคะสำหรับวันวุ่นวายวุ่นวายก็อย่าลืมค่ะ ไปแล้วจ้าวันนี้บ๊ายบายสิลูกเร็วพี่ใครจะบ๊ายบายไหม บายมามามา บายค่ะ